สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผมที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับผมเป็นสินค้ามือสองนะครับผมนี่ครับเป็น ลำโพงนะครับสิบแปดนิ้วนะครับผมมาพร้อมตู้เทอร์โบนะครับผม คลิปนี้ก็ อัปเดตนะครับผมคลิปนี้อัปเดตเมื่อวันที่สิบสองนะครับผมสิบสองมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับผมนะครับลูกค้าเอาของมา turn นะครับผมนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ทำคลิปวิดีโอนะครับผม ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะครับผมตู้เบสเทอร์โบนะครับผมตู้เบสเทอร์โบนะครับนานๆจะมีเข้ามาที่นะครับนี่เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับผมมาพร้อมดอกนะครับ ลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อ พี อาร์ นะครับผม พี อาร์ Audio นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้แม่เหล็กสามสิบมิลนะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสองดอกครับพี่น้องนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับผมดอก อ่า Challenger นะครับผมหกห้าศูนย์นะครับนี่ครับหกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม หกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับนี่ ได้มาสองดอกครับนะครับหรือว่าจะเป็นในของอ่าพันสองร้อยวัตต์นะครับผมนี่ครับ พันสองร้อยวัตต์สวยๆครับ งามครับตัวนี้นะครับขอมาสองดอกคือกันนะครับผมนี่ครับ ไอ้นี่ยังว่าท่านแก่เลยครับนี่สวยๆครับผมครับสำหรับอ่า Challenger หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับผมนะครับ นี่ครับอ่าตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบเป็นของ เบนซ์ออดิโอ้ นะครับผมเป็นของแบรนด์ลานผมเองนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ของพระอาจารย์ใช้งานหน่อยครับใช้งานน้อยมากๆนะครับผมไม่เคยโดนฝนไม่เคยโดนน้ำเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้อ่าลูกพระอาจารย์นะครับนำมา turn เอาตู้วอเทคนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วไปเมื่อกี้นะครับผมอ่าเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับเนาะ พระอาจารย์ก็เพิ่งกลับไปนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เอามาจำหน่ายนะครับผมเป็นสินค้ามือสองนะครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาและชื่นชอบนะครับผมเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับนี่ครับ ไม้อัตราภูเขานะครับเด้อนะครับ ตู้ผมใส่ไม้ตาภูเขานะครับนี่ครับนี่นี่เบอร์นะครับ ไม้อัตราภูเขาทุกใบนะครับผมนะครับตู้ไม้นะครับราคาอยู่ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม สองพันแปดร้อย นะครับผมตัวนี้มือสองนะครับผมมีสเปคคอนมีสายให้เรียบร้อยนะครับแถมไปเลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้มือสองครับผมขายไปอยู่ใบละ สองพัน บาทนะครับผม ใบละ สองพัน บาทนะครับผมสเปคนะครับผมสเปคอะนี่ครับ เอ่อ ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับแบบนี้เลยนะครับแข็งๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี ครับนี่ครับสเปคคอนแถมให้นะครับด้านหลังกับเป็นแบบแก๊สสลักนะครับ หูจับนะครับผมหูจับด้านข้างนะครับผมเป็นแบบแบบเจาะนะครับเนาะนี่ครับ หนึ่งใบมีสี่จุดนะครับผมสำหรับหูจับนะครับผมฝาหลังครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นฝาหลังนะครับ ดามไม้ให้แบบหนาๆแบบนี้เลยครับผมนี่ครับ ฝาหลังนะครับ ใบละอันนี้ใบละสองพันครับใบละสองพันบาทนะครับอึ๊บเดี๋ยว อุ้ยนั่นนั่นนั่นเอาขึ้นหน่อยนะ นี่นะครับเบื้องสีระเบิดนะครับ สีระเบิดหนาๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบื้องด้านหน้า ดำลงไปดำลงไป โอเคยกมานิดหน่อยอึ๊บปึ้งนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยครับผมนี่ครับมาพร้อมโลโก้สวยๆนะครับเบนซ์ออดิโอนะครับผม ใบละ สองพัน บาทนะครับผม มีทั้งเบิดอยู่แปดใบนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อแยกได้ครับจะเอาสองใบก็ได้สี่ใบก็ได้หกใบก็ได้แปดใบก็ได้นะครับผมนะครับ แต่ว่าใบเดียวนะครับไม่ขายนะครับผมเขาขายเป็นคู่ก่อนนะครับนี่ครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับผมอยากได้โทรมาครับ เบอร์โทรใต้ล่างคลิปครับผมลงไว้ให้เรียบร้อยครับผมศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สามนะครับสอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่าร้านไปมาหาง่ายนะครับนี่ครับติดถนนใหญ่ซีเลนครับ ติดถนนหลักนะครับผมเส้นสองศูนย์สองนะครับผมนี่ครับเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดยโสธรนะครับผม อ่าส่วนดอกลำโพงครับ นานๆมานี่หน่อย มาสอยก่อนเร็ว นะครับเดี๋ยวรีวิวคนเบิ่งก่อนนะครับดอกลำโพงครับ ตัวนี้คู่นี้นะครับเป็นของหกห้าศูนย์นะครับดอกเดิมๆหนึ่งดอกครับนี่ครับ ดอกเดิมหนึ่งดอกนะครับนี่ครับดอกไว้เดิมหนึ่งดอกนะครับส่วนตัวนี้เป็นดอกซ่อมนะครับอ่างไงหนาตัวนี้เบิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับนี่ครับนะครับซ่อมกระบอกซ่อมนะครับเดิมกระบอกเดิมนะครับบ่มีหมกเม็ดครับ ตัวนี้ซ่อมมาแล้วครับแต่ว่าซ่อมไว้แท้อะไรแท้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับคู่นี้นะครับขายอยู่ สี่พัน บาทครับดอกเดิมหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ดอกซ่อมอะไรแท้ไว้แท้โรงงานครับหนึ่งดอกนะครับผมคู่นี้ขายอยู่เพียง สี่พัน บาทนะครับผมอันนี้เบิ้งด้านหน้าครับนี่ครับ สวยกันใส่งานปกติครับ เดี๋ยวหันดากให้เบิ้งนะครับเอางุ้ม งุ้มงุ้มงุ้มนะครับ นี่ครับด้านหลังครับตรงนี้นะ ดอกที่หนึ่งนะครับนี่ครับคู่ละสี่พันนะครับนี่ครับคู่ละสี่พันสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ ติดต่อโทรเข้ามานะครับผมนี่ครับอันนี้อีกดอกดอกหนึ่งนะครับนี่ครับ คู่ละสี่พันบาทนะครับผมนะครับอ่ะ ส่วนตัวนี้ครับ พี อาร์ Audio ครับ พี อาร์ Audio นะครับตัวนี้แม่เหล็กสามสิบมิลนะครับแม่เหล็กหนานะครับสามสิบมิลนะครับ ซื้อใหม่อยู่ที่ดอกละ สามพันสามร้อย บาทเนาะ สามพันสามร้อย นะครับแต่ตัวนี้มือสองขาย สองพันห้าร้อย ครับนะครับดอกเดิมๆครับนะครับ ดอกเดิมๆเอาแบบนี้มั้ง หนาเบิ้งนะครับเดิมทั้งสองดอกนะครับ ดอกเดิมทั้งสองเลยนะครับนี่ครับเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับตัวนี้คู่ละเอ่อ ดอกละ สองพันห้าร้อย คู่ละ ห้าพัน นะครับผม คู่ละ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับ พี อาร์ Audio สิบแปด นิ้วครับอ่ะตัวนี้ครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมนี่ครับ P Audio นะครับดอกเดิมครับ เนี่ยครับสวยๆครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับอ่ะดอกนั้นเบิ้งนะครับนี่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเบิ้งด้านหน้าครับ คู่นี้ขายอยู่ละคู่ละหกพันนะครับผมนี่ครับเดิมๆครับ คู่ละหกพันบาทนะครับผมมีมีสองดอกครับคู่นี้หกพันนะครับ หกพันห้าพันนะครับสี่พันนะครับผมอ่ะเลือกเอานะครับมักตัวใดครับชื่นชอบตัวใดนะครับตู้เทอร์โบใบละสองพันนะครับมีแปดใบนะครับผมสำหรับคลิป สินค้ามือสองคลิปนี้นะครับผมก็ ขอไว้ซ้ำมีก่อนครับนะครับ นะครับให้รับชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ